จะถ่ายฝรั่งกิมจูแรดให้ดูนะคะ เคยเห็นกิมจูแรดไหมคะ เนี่ยค่ะ ออกมาได้โคนต้นนะคะ เพิ่งจะซื้อมาปลูกได้ไม่ถึงปีนะคะ ก็ใส่ในกระถางไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนแน่นอน มันก็ดันออกลูกนะคะ ลูกก็เท่ากำปั้นผู้ใหญ่นะคะเนี่ย จะกินได้ไหมไม่รู้ น่าจะกินได้แหละเพราะกลิ่นหอมออกมาละ เด็ดออกเลยไหม
ก็แล้วแต่
ตกลงก็แล้วแต่ เด็ดไหม
แล้วแต่เด็ดเลยอยากเด็ดก็เด็ดกินไม่ได้
คนปลูกบอกว่าก็แล้วแต่กินไม่ได้ก็ทิ้งไปเด็ดเลยมันหอมแล้วว่าสัน ก็โอเคแล้วล่ะ ตกลงเด็ดเลยแล้วกันนะ โอ้โห เห็นไหมเด็ดจากขั้วต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นของปลอมนะคะ บ้านนี้ผลไม้เกิดอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ เห็นไหม ลูกใหญ่เท่ากำปั้นเลยค่ะ ชอบเกิดแบบแรดๆนะคะ
ชอบเกิดแค่
วันก่อนก็รีวิว มันเบอรี่จิ๋วให้ดูค่ะ เป็นต้นปักชำเลยนะคะ เมื่อวานญาติมาเห็น อุ้ยมันของจริงหรือของปลอมนะไม่จิ๋วแท้เราบอกของจริง อุ้ยดกแท้นอว่าสั้น เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ของจริงค่ะ ปลูกอะไรขึ้นมาก็ประหลาดทั้งนั้นเลยเรา2 วันต่อมาแล้วนะคะ คิดว่าฝรั่งน่าจะลืมต้นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะผ่าให้ดูนะคะว่ากินได้หรือไม่ ผ่าแบบฝรั่งจริงๆค่ะ ไม่ปอกเปลือกนะคะ2 วันแล้วจะกินได้ไหม สมบูรณ์ไหม โอ้โห มีไส้ด้วยนะคะเนี่ย ไส้ดูท่าทางมันยัง ไม่แก่จัดเท่าไหร่ โอ้โห แล้วก็ผ่า เวลากินก็จะ กินแบบฝรั่งเลยค่ะ เรากินฝรั่ง เราก็ต้องกินแบบฝรั่งนะคะ อันนี้แบบฝรั่งปนอีสานนะคะ ถ้าฝรั่งจริงๆเขาจะแฉลบมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะคะว่ากินได้ไหม หวานอยู่นะ กำลังกินเลย โอเค เดี๋ยวอีกชิ้นให้ครูเล่ชิมแล้วกันนะ ครับ ครูเล่ชิมแล้วกัน ให้นายแบบชิมค่ะ เป็นไงรสชาติ พอได้ไหม
ยังไม่แก่
ยังไม่แก่ใช่ไหม แต่เราก็กินก่อน แต่ก็กำลังกินแหละ ฉันว่านะ แต่ยังไม่แก่หมายถึงว่ายังไม่สุกนะคะ ยังไม่งอม แต่นี่ก็กินได้แล้วล่ะ รสชาติเป็นไง มีรสหวานนิดๆนะ จิ้มเกลือน่าจะอร่อยปะ
มันอ่อน
ยังอ่อนอยู่เหรอ โอเคค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยปลูกฝรั่งนะคะ ฝรั่งลูกแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ปลูกแล้วได้กิน มันยังอ่อนอยู่ ครูเล่บอกว่ายังอ่อนอยู่ แต่เราก็คิดว่ามันก็กินได้แล้วนะ แต่เปลือกไม่ค่อยสวยเห็นไหมคะ เพราะตอนแรกไม่ได้ห่อ มาห่อเอาตอนหลังค่ะ เปลือกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พูดถึงกินได้ไหมก็กินได้แหละ กิมจู ไม่มีเมล็ดนะคะ แต่ไส้มันเป็นอย่างนี้อาจจะไม่สมบูรณ์ เนื่องด้วยว่าไม่ได้บำรุงปุ๋ยและทำอะไรเลยค่ะ ช่วงหน้าฝน ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม จบการรีวิวกิมจูแรดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ